สาระเร็ว channel สวัสดีครับ นาฬิกานะครับ ที่ตัวหนังสือขาดนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือไม่ครบ อ่าเกิดจากถ่านหมดหรือเปล่านะครับ หรือว่าเกิดจากสาเหตุอะไรซ่อมได้ไหมนะครับ ซ่อมแพงหรือเปล่า สาระเร็ว channel เราจะมาเฉลยให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับนาฬิกาที่ตัวหนังสือขาดอย่างนี้นะครับ อันนี้ มี เพื่อนๆนะครับ บางท่านจะเข้าใจผิดนะว่า ตัวเนี้ยมัน แบตหมดเปลี่ยนแบตก็หาย อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือระบบ จอเสียนะครับ จอเสีย สาเหตุเกิดจากอะไรนะ อาจจะเกิดจากความชื้นนะครับ ความชื้นโดนน้ำน้ำเข้านะ อันนี้ก็คือทำให้ตัวขาดนะครับ ทีเนี้ย ซ่อมคุ้มไหมซ่อมได้ไหม จริงๆก็มีช่างที่ซ่อมได้นะครับ แต่ก็ ก็ ก็จะแพงนิดนึงนะ ก็คือถ้าเป็นนาฬิกาถูกๆ นาฬิกาแฟชั่นทั่วไปนะครับร้อยสองร้อยนี่ก็ซื้อใหม่ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Casio G-Shock อะไรพวก หรือแบรนด์ดังๆที่ตัวขาดเนี่ยก็มีช่างเฉพาะทางสามารถซ่อมได้นะครับ แต่จะราคาสูงนิดนึงนะ ก็ลองเลือกๆดูนะครับ ตัดสินใจเอานะ อันนี้ไม่ใช่แบตหมดนะครับ แบตหมดเปลี่ยนแบตก็ไม่หายนะ ระบบ จอเสียนะครับ อันนี้ให้ทราบโดยทั่วกันนะ มีน้องๆบางคนเข้าใจผิด เอามาให้เปลี่ยนถ่านเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับสาระเร็ว channel ก็มี trick เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน